แอมแอมก่อนจะไปดูคลิปนะครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแล้วก็เลือกไปทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เซนครับ Official
<laughs> อ่าฉันจะปล้นร้านนี้แหละ <laughs> ฉันมีระเบิดด้วย ไอ้นี่หยุดดิการปล้นหยุดทุกคนเลย
อ่าอย่าทำผมเลย
เอ้ยส่งเงินมาส่งเงินมา
อ่าอย่า
เอานี่ระเบิดไปกินเออ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควันอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้เฮ้ยได้เสียงเหมือนร้านโดนปล้นเมื่อกี้เฮ้ยผมมาช่วยแล้วครับ เฮ้ยโจรเฮ้ยแกหยุดนะเว้ย
เฮ้ย เอาเอามาเฮ้ยใครวะ
เฮ้ยหยุดออกมาเฮ้ย
เข้ามาฉันมีปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเออเฮ้ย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 เราไม่เคยใช้ปืนด้วยเว้ยครั้งแรกเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปกันนะ เออเออ
ออกไป เออเอ้ย
เออเออ
ผบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออไปแล้วก็เออ
เฮ้ยเฮ้ยโจรไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมมานะครับ โอ้ช่วยผมด้วยครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมมาเฮ้ยเอ้ยมันขับรถไปแล้วเอ้ยมันติดต้นไม้เฮ้ยเฮ้ยโดนเอ้ยยิงไม่โดนใส่ศูนย์ก่อน ลงไปแล้วผบผบคุณไหนวะเนี่ยผบอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยโจรไปแล้ว เฮ้ยโถ่เอ้ยต้องรีบตามไปเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นั่นไงเฮ้ยมันขับเอ้ย มันอุ้ยเหนื่อยเว้ยเฮ้ยหยุดนะเว้ย
มีตัวประกัน
เฮ้ย เฮ้ยทำไงดีวะ มันมีตัวตัวประกัน
เข้ามาแค่กาเดียวยิงแน่
แกปล่อยตัวประกันนะเว้ย
เข้ามานะเว้ยฉันยิงนะเว้ย
ปล่อยตัวประกันนะเว้ย เฮ้ย
ไม่ปล่อยหรอกฮ่าฮ่า
เราเราไม่เคยเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมโจรเอาไงดีวะทำเหมือนหนังเหรอเฮ้ยถ้าเป็นในหนังเขาเขาเคยกล่อมวิธีนี้เฮ้ยโจรฟังนะ แกน่ะสามารถเข้าวัดเป็นคนดีได้อย่าทำอะไร ตัวประกันเลยนะ
ไม่เข้าวงเข้าวัดหรอกฉันต้องการเงินฉันอยากรวย
โอ้ยเราต้องการเงินจำได้ว่าในในหนังมัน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 บวกเลยนี่หว่าโอเคบวกเลยก็ได้เว้ยเฮ้ยพร้อมด้วย
อย่าเข้ามานะฉันยิงนะ
เอ้ย
เอ้ยครูครู
เอ้ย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 
ชิบหายทำตัวประกันตายไปดีกว่า
แกฆ่าคนไอ้โจรหยุดนะเว้ยโอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยมีคนตาย ผบ ขอโทษนะครับคุณตัวประกัน เรือสารเลย เฮ้ยตัวเป็นรีผบ ผบครับผบอยู่ไหนวะเนี่ยผบ ช่วยผมด้วยเฮ้ยขอโทษครับทุกคนเฮ้ยผบอยู่นี่ผบครับ
ฮะอะไร
เฮ้ยผบ พอดีว่าเมื่อกี้มี
เอ้ยมีอะไรกันอ่ะ
มีโจรมาปล้นนะครับร้านนี้เห็นไหมระเบิดเลย เฮ้ยตามมาครับผบผมทำเรื่องผิดพลาดครั้งใหญ่ไปแล้วสิผม
อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้น
ผม ผม ปกป้องตัวประกันไม่ได้ครับผบตัวประกันต้องตาย
อะไรแซมมี่ ฮะ อะไรนะ
มาดูครับ เฮ้ยขอโทษผมผบผมผิดไปแล้วผมเกลี้ยกล่อมคุณโจรไม่เป็นอ่ะตัวประกันต้องตาย
นายทำแบบนี้ได้ได้ยังไงเนี่ยนายแซมมี่ฮะ
ฉันไม่ได้ทำให้เป็นคนทำนะ โจรมันเป็นคนทำต่างหาก โอ้ฉันฉันฉันไม่ตั้งใจอ่ะผบครับผมไม่ตั้งใจผบ
แซมมี่มันเป็นอย่างนี้ได้ไง
ผมผมเกลี้ยกล่อมโจรไม่เป็นครับขอโทษด้วยครับผบ
นายรู้ไหมการที่คนตายน่ะ เราต้องเสียความรู้สึกไปเพราะนายคนเดียวเลยนะแซมมี่
อ๋อขอโทษครับผบผมจะไปจะไปเรียนเกลี้ยกล่อมมากกว่านี้ครับผมแต่ผมไม่ได้ฆ่านะครับมันมันเป็นความผิดของโจรอ่ะ
อ่าแล้วเขาคือแล้วจะเขาจะคืนชีพกลับมาไหม
โอ้ขอโทษครับผมไม่พูดแล้วครับผบผบนั้นเอาหนึ่งเอายังไงดีครับผบกับคนคนนี้
เดี๋ยวฉันไปคุยกับจ้างเขาเอง
โอเคครับฝากฝากคุยญาติด้วยนะครับ
ส่วนนาย ส่วนนายโดนพักกันหนึ่งเดือน
โดนพักงานหนึ่งเดือน
ให้เขารอคุยกันหนึ่งเดือน
อะไรนะครับ
ใช่แล้วเราไม่ต้องมาคุยกันตลอดหนึ่งเดือนที่มา
หนึ่ง ทำไมอะครับ
จนกว่านายจะเป็นตำรวจที่ดีได้
โอ้ยโอเคครับผบ
ทำไมนายต้องทำแบบนี้ด้วยเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะโอ้ฉันน่ะเกลี้ยกล่อมโจรไม่เป็นเฉยหรอกฉันแค่บอกว่า
แล้วนายเกลี้ยกล่อมยังไง
นายอะสาม นายสามารถเข้าวัดเป็นคนดีได้นะอย่าทำอย่างนี้เลยอะแค่ทำตาม
แล้วนายทำอะไรต่อ
ก็แค่นี้แหละ ฉันก็พูดอย่างนี้ไงใช่ขอโทษนะ
หรอ อะไรเนี่ย
เออยังไงฝากด้วยนะ
แทนที่จะวอบอกผบก่อนก็ได้
ไม่บอกไม่ทันหรอกสถานการณ์อย่างนี้ ไม่รู้อะไรผมตกงานแล้วขอโทษครับผบ
อืม
ผมจะไปเข้าวัดเก้าวัดครับเพื่อทำบุญไถ่บาปไปก่อนครับเฮ้ย ตกงานแล้วเราจะไปทำอะไรดีวะเนี่ยฆ่าคนตายไปหนึ่งคนสงสารตัวเองโอ้โหเราไม่น่าทำอย่างนี้เลยไม่น่าไปสมัครเป็นตำรวจตั้งแต่แรกฮะ
เดี๋ยวแซมมี่
เศร้าใจอะไรจะมาตอกย้ำฉันเหรอตอกย้ำฉันสิยังขนมปังตอกย้ำฉันดิ
ไม่
ตอกย้ำฉันตอกย้ำดิ
เดี๋ยวใจเย็น
เอาละ
ฉันมาช่วยนายนะ
มาช่วยอะไรล่ะ
ไม่งั้นนายจะตกงานตลอดทั้งเดือนอย่างนี้นายยอมเหรอฮะ
ก็ไม่ยอมเหรอเฮ้ยนั่งรอเลยแล้วมีอะไรอ่ะ ให้ฉันทำไงอ่ะ
คือฉันอ่ะมีอะไรจะบอกคือ นายอ่ะมาเป็นลูกจ้างใช่ไหมล่ะ
ลูกจ้างยังไงอ่ะคืออะไรลูกจ้างให้ทำให้ฉันทำอะไรอ่ะขายขนมปังเหรอ
ใช่ร้านเบเกอรี่ฉันไง
เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
เออน่าค่อยคุยกันอีกทีนึง
ก็ได้ทำไมลูกจ้างไม่มีหรอ
จะทำไหม นายเห็นฉันทำอยู่คนเดียวไหมล่ะถ้ามีนายสักคนหนึ่งก็อาจจะดีขึ้นแล้วนายก็ไม่มีงานด้วย
อ่ารู้แล้วน่ะ อ่าก็โอเคฉันเข้าใจแล้วก็ได้เดี๋ยวฉันจะพยายามแล้วกันเฮ้ยแต่คิดดีนะจ้างฉันเนี่ย
เออคงจะทำงานได้อยู่ละมั้ง
เฮ้ย
นะ
ฉันคงไม่ทำขนมปังไม่หรอกไปแล้ว เออตกงานแล้วอ่ะทำงานอะไรต่อแล้วมาขายขนมปังกันแย่งขนมปังกันเนี่ยโอ้โหเสน่ห์ขึ้นแน่นอนเฮ้ยเศร้าใจแท้วะแล้วเริ่มงานวันไหนอ่ะเธอ
ฮะ
ยายขนมปังเริ่มงานวันไหนอ่ะ
เอ่อตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะ
โอ้พรุ่งนี้เลยเหรอ โอ้ก็ได้ก็ได้แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาคุยกันก็ได้
อ้าวนายไม่อยากได้ตังค์เหรอ คือนายต้องต้องมาเปิดร้านตอนเช้าแค่นั้นแหละ
ได้นั้นปิดร้านด้วยนะกันนะจะไปแล้ว
อืม
เผยนอนพักสักคืนแล้วกันให้ให้จิตใจสงบสงบสุขเอ้ยตกงานโว้ยไม่ได้เป็นตำรวจแล้วเสียใจจังเลยเออหนึ่งเดือนกับการใช้ชีวิตในร้านขนมปังง่นง่นโอ้โหเศร้าใจ เปลี่ยนชุดเดี๋ยวค่อยนอน
โหมืดแล้วสิถึงเวลาปิดร้านแล้วสินะ เอ่อตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเคปิดให้หมดเลยดีกว่า โอเคน่าจะได้ละ
โอเคเรียบร้อยเฮ้ยเอ้านี่จะค่ำไหมนี่วะไอ้จะดึกไอ้จะค่ำไหมนี่เดี๋ยวไปตามเดี๋ยวไปดูซิว่าปิดร้านหรือยังเฮ้ยวันนี้ทำงานวันแรกสิอุ้ยทำไมเราไม่เดินถนนไปเนี่ยเป็นคนไม่ดีเลยโอเค เอาเฮ้ยปิดร้านแล้วเหรอ
อย่าง
เนี่ยหน
ก็
งี้ครับผม แล้วก็มาสมัครงานแล้วก็ อ่า ฮะใคร
อ๋ออย่างนี้
อ๋อ
อะไรอ่ะหืม
คืออะไรอ่ะ ใครเนี่ย
อ๋อมีคนจะมาสมัครงานเพิ่มอ่ะ
อ๋อสมัครอ๋อสวัสดีครับเออ
สวัสดีครับผม
พอดีว่าผมก็สมัครงานเหมือนกันครับพรุ่งนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้ ผมชื่อจานครับผม
จานโอเคผมชื่อแซมเอ้ยผมชื่อแซมนะครับโอเค
แซมอะไรเนี่ยชื่อแปลกนะเนี่ย
ยินดีที่ได้รู้จักอะไรเงียบๆเขาจะคุยกับผู้ชายอ่ะเออขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เอ้าคือฉันกำลังคุยกับเขาอยู่นะ
ผม
เออแล้วพรุ่งนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างอ่ะยายขนมปังอ่ะพรุ่งนี้ฮะ
ฟังฉันนะ
เปิดร้านแล้วเปิดร้าน
เอ อเดี๋ยวใจเย็น
โอ้ยังยังยัง
ฟังนะพรุ่งนี้อ่ะนายจะต้องเปิดร้านตรงนี้แล้วก็ไปเก็บจานตรงนู้นที่ฉันดองไว้ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะฉันยังไม่ได้เก็บเลย
<laughs> วันนี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เมื่อวานวันนี้ไม่ใช่เหรอนี่ยังไม่เช้าเลยเนี่ยอย่าลืมว่ามืดอยู่วันนี้ดิถูกแล้วยังไม่เลยเที่ยงคืนเลยเออแล้วฉันต้องมาตั้งร้านใหม่ใช่ไหมพรุ่งนี้
ฮะ ก็นั่นแหละนะ ใช่
แล้วแล้วคุณจานเขาทำอะไรอ่ะคุณจานอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะรอรับออเดอร์เอา
โอ้ครับผม
ทำไมงานง่ายกว่าฉันเนี่ยทำไมงานเขาง่ายกว่าฉันเนี่ย
อ้าว นาย นายยิ่งทำงานเยอะก็ได้เงินเยอะนะ
เออตามนี้แหละนั้นเจอกันบ๊ายบายฝันดีลาก่อนบ๊ายบายครับคุณจ้าฝันดีนะครับ
สวัสดีครับ
ว้าเป็นเด็กเก็บจานเลยเนี่ยโน เฮ้ยงานต้องดีๆให้ฉันต้องทำเยอะแบบทำขนมปังอะไรเงี้ยโอ้ฉันนี่โคตรเก่งระดับหนึ่งแบบ professional ในการทำเค้กแต่รู้สึกว่าเคยทำเค้กจีบคุณหวานแล้วมันสีดำนี่หว่าไม่เป็นไรเค้กช็อกโกแลตเฮ้ย นอนดีกว่า เช้าแล้วเหรอเนี่ยเออไปทำงานดีกว่าเดี๋ยวยายขนมปังมันด่าเอาอีกโอ้ทำงานดีกว่า ตื่นเช้าหัวรุ่งตื่นเช้ามาตีไก่เพลงอะไรวะเนี่ย ยายขนมปังตื่นเร็ว
อ้า
ขอคุณแจแกกุนหน่อยมาเปิดร้าน เร็วเช้าแล้วเนี่ยลูกค้าเข้า
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
โอ้ย เมื่อไหร่จะมีพระมาหน่อยอย่าใส่บาตรจริงเลยไหนของแจหน่อยขอบคุณมากแล้วต้องเปิดเปิดยังไงอะไข่ไข่ก็ได้แล้วเหรอ
เอาไป ก็ไปไขตามนั้นน่ะเปิดตรงข้างหน้าด้วย
แล้วต้องเอาม่านออกด้วยไปเนี่ยม่านอะม่านเอาม่านออกด้วยใช่ไหมโอเคโอเคเจอกันนะแล้วจะมาตอนไหนอะจะมาร้านกี่โมง
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวฉันแต่งตัวเพิ่มอีกสักนิดนึงอะเดี๋ยวไปละ
ดึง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 เอ้าเฮ้ยคุณจานมาเร็วจังเลยวันนี้คุณจานครับ
ครับผม โอ้
มาแล้วครับคุณจาน
โอ้ คุณแซมนี่ตื่นช้าดิ ช้าจังเลยนะครับ
เออช้าเขาแย่แล้วครับเพิ่งแปดโมงเองคุณจานเร็วๆช่วยช่วยหน่อยครับคุณจานเอาม่านออกครับเดี๋ยวต้องรีบทำนะครับเดี๋ยวไอ้ไอ้เยอะขนมปังมันถามนะครับบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้ไอ้คนเนี้ยนะมันเป็นหัวหน้าที่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะโอเคผม
ครับผม โอ้มีกระต่ายด้วยเหรอ?
ผมขอไข่กุญแจก่อนชุบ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 โอโอเคเรียบร้อยครับเปิดร้านแล้วครับ เฮ้ยขนมปังถูกถูกขนมปังลดราคาขนมปังสิ้นเชื่อขนมปังน่ากิน
อ๋อ ขนมปังครับ ขนมปัง
ขนมปัง
เอ้ ยขยันขันแข็งจริงๆนะเนี่ย
เอาฉัน เอาไปฉันต้องไปเก็บจานใช่ไหมเนี่ย
อ่ะนายดูแลติ๊บไอ้กระปุกติ๊บดีๆด้วยนะ
โอเค ฮะ กระปุกทิพไหนอะ
อ่านี่ไง
กระต่ายนะ
เนี่ยเจ้ากระต่ายเออ
เจอกันครับ
ไว้ลูกค้าเวลาใส่ตังค์อ่ะดูดีๆด้วย
เออเออเจอกัน เฮ้ยน่าจะแอบหยิบไปสักสองสามเหรียญหยอกเล่นนะอย่าทำนะ
ครับ
เดี๋ยวมา เก็บจานก่อนเอ้า
รับอะไรดีครับ
เอ้าคุณผบ
อ่ะ
สวัสดีครับคุณผบ
อ่ะมีอะไร
เออ เอ้ยไม่เป็นไรครับขอโทษครับเฮ้ยผบยังไม่หายโกรธเราเหรอวะเนี่ยไม่เป็นไร เฮ้ยเก็บจานก่อนแล้วกันเฮ้ยมองอะไรฮะเฮ้ยสักกำ
ฉันกำลังดูความเรียบร้อยอยู่ไง
อ๋อโอเคฉันเก็บจานแล้ว ได้
มาครับเด้อครับผม
เออจานทำไมไม่หัดล้างกันวะฮะร้านนี้ไม่หัดล้างกันนะเออรถใครเนี่ยเฮ้ยเออยายขนมปังนี่รถใครอ่ะ
อะไรเหรอ
นี่รถใครเนี่ย
น่าจะรถคุณจานมั้ง
เดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้คุยกัน
อ่าโอเคฉันจะดูเช็คร้านซะหน่อย
นี่มัน สัญลักษณ์เหมือนเมื่อวานเลย อย่าบอกนะว่าคุณจานเป็นโจรอ่ะใช่
ผบสบายดีไหมคะ
จำรอยจำรอยนี้ได้เมื่อวานเลย เก็บจานก่อนเฮ้ยใช่แน่ๆเฮ้ยต้องรีบบอกยายขนมปังยายขนมปังมานี่ ยายขนมปัง
อะไรของนายอีกเนี่ยฮะ
มานี่ แกนายเธอเห็นรถนี้ไหม
เออเห็นเห็นเห็น
นี่มันรอยเลือดด้วยเนี่ยจะบอกบอกอะไรให้นะ
บ้านะ
นี่มันรถของ
มีซอสมะเขือเทศ
นี่มันรถของโจรเมื่อวานที่มันจับที่มันฆ่าตัวประกันไปอ่ะฉันจำฉันจำสติกเกอร์ตรงนี้ได้ที่เขียนว่าเอ่ออะไรเนี่ย C R A Y in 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 no เนี่ยอะไรเนี่ย indie เนี่ย in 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 A I A I N D เนี่ย
อ่า
ฉันจำ
นาย
จริงๆไม่รู้สิแต่ว่าเราจะ
นายจำผิดหรือเปล่า ไม่แล้วฉันก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยว่าคนร้ายอะขับรถอะไรไป
นั่นสินะ เอาเป็นว่าถ้าเราจับแต่ระวังคุณจ้าไว้ก่อนแล้วกันนะระวังของหายในบ้านด้วยแล้วกันนั่นเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจออีกทีแล้วกันเดี๋ยวต้องคอยสืบไว้เพราะเราจะหาความผิดจับคุณจ้าไม่ได้ตอนนี้เข้าใจไหม
อ่ะก็ได้นะถ้านายสงสงสัยคุณจ้านขนาดนั้นอะ
โอเคตามนี้คุณจัน
ทำงาน
น่าสงสัย
ทำงาน
เออนั่นเธอจะไปไหนไหมล่ะ
ทำงานอย่าอู้นะ
เดี๋ยวฉันดูแลร้านเองไม่ต้องห่วงหรอกวันนี้ทั้งวันเอง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของมาตุนสต็อกแล้วกัน
เออ โอเคเจอกัน เฮ้ยเฮ้ยเปิดไว้ดีกว่าเดี๋ยวมีคนเข้าไม่ได้คุณจานครับเป็นไงบ้างครับดูแลออเดอร์ดีไหมครับ
ครับผม ก็สองออเดอร์นะครับผม
โอเคคุณคือครับเอาอะไรไหมครับเนี่ยสั่งหรือยังครับสั่งออเดอร์หรือยังครับ
สั่งมาแล้ว
อ๋อโอเคครับนั่นก็ไปนั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาเสิร์ฟไปให้นะครับอ๋อคุณคุณจานครับแล้วไหนขนมปังครับในนี้เหรอครับเนี่ยเอาเขาอะไรบ้างนะครับเอาสีอะไรบ้างหรือสีขาวหรือสีอะไรเลย
ในนี้ครับผม เออ สิ่งที่เขากินประจำอะครับ เขาบอกอย่างงี้
สีเขากินอ๋อกินประจำโอเคผมดูให้นะครับเอ่ออ๋ออันนี้ครับผมเค้กอันนี้เลยครับเอ่อเค้กมันชื่อว่าเค้กเอ่อ ช็อกโกแลตเค้กครับเขากินประจำเลยโอเคนั่นเดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟเลยครับ
อ๋อ ได้ครับผม
คุณเอ่อเคียวยาครับอ๋อเดี๋ยวปิดประตูนี่ครับออเดอร์ครับนี่ครับ อ๋อยินดีกินให้อร่อยนะครับเอาน้ำเปล่าหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมเอามาให้กินน้ำไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับตามนี้โอเคเฮ้ยนั่งพักสักหน่อยแล้วกันเออนั่งพักตรงนี้แล้วกันสักหน่อย คุณจานดูแลร้านไปก่อนนะครับผมนั่งพักแป๊บนึง
ครับผม
ผมปวดแขนโอเคครับ เฮ้ยหลับสักเงียบแล้วกัน
นี่ นายแซมมี่ ตื่นอยู่นี้นะ
เออ
ตื่น
เออ
เดี๋ยวนี้
เออ
นายทำอะไรลงไป
เออ เออฉันเหรอนะ
นายดูตรงโต๊ะสิ
ทำไมอ่ะเฮ้ย กระต่ายกระบอกสินทำไมอ่ะ
นายเอากระปุกติ๊บมาไว้คือเพื่อที่จะขโมยเหรอ
ไม่ต้องขโมยเงินครบแล้วล่ะดูสิ
แล้วในนี้ก็ไม่มีเงินด้วย นายใช่ไหม
คุณถามคุณจานยังอ่ะเอ้าฉันหลับฉันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะคุณจานบอกว่าอะไร
แล้วนี่หลักฐานคุณจานก็บอก คุณจานบอกว่านายเป็นคนขโมยไป
ขโมยก็แย่ละฉันไม่เคยหยิบมันเลยเนี่ยมันว้ามาอีกหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นครับ
แล้วหลักฐานอยู่ตรงหน้าเนี่ย
คุณจานผมผมทำไมครับผมอยู่ตรงนี้ล่ะครับ
คุณเอาไปหรือเปล่าครับ
เอาไม่ได้เอาไปผมจะไปได้ไงล่ะ ผมนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยผมหลับอยู่คนเดียวนะครับเฮ้ยอย่ามาใส่ร้ายฉันสิ
คุณอ้างหรือเปล่าคะ
ฉันไม่ได้อ้างฉันไม่ได้อ้างนะ
ฉันจะ ฉันจะบอกเลยให้นะ คือแบบ บอกฉันดีๆก็ได้
เออ
ทำไมต้องมาขโมยแบบนี้อ่ะ แล้วคือแบบว่าเพื่อที่จะกลบเกลื่อนตัวเองเพื่อที่จะนั่งหลับอย่างนี้เนี่ยนะ แบบทำไมไม่รู้เหรอ
ไม่ได้นั่งหลับ ฉันไม่ได้ผิดเลยเอาผบเคี้ยวหมดแล้วเออฉันไม่ได้หลับเลยเดี๋ยวฉันมาฉันคิดตังค์ก่อนแล้วกัน โถเฮ้ย
นาย ทำไมนายเป็นคนแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยไปแล้ว คุณคิวยะครับ
อืม
ผมคิดว่าตอนนี้คุณจันอาจจะเป็นโจรครับคุณจันก็อาจจะเป็นโจรครับคุณยะเอ้ยคุณคิวยะคุณต้องช่วยผมสืบแล้วครับ ผมคิดว่า
นายเอาอะไรมาแน่ใจ
นี่ครับรถรถของเขาแล้วจำสติกเกอร์ของโจรเมื่อวานได้ครับ ไอ ซี อาร์ เอ วาย ไอ เอ็น ดี เนี่ย ผมจำได้แล้วก็มีรอยเลือดตรงนี้ด้วยครับตรงล้อรถเขาเนี่ยเห็นปะครับนี่นะครับยังไงผบก็ช่วยผมสืบด้วยนะครับแล้วตอนนี้เหมือนว่า
อืมงั้นก็ ได้
เขาอ่ะเขาว่าน่าจะขโมยเงินในกระปุกไปครับแล้วเขามาโทษว่าผมผมขโมยไปครับตอนนี้ผมว่าตามนี้ครับคุณเคียะผมว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วครับเราโกรธกันไม่ได้แล้วคุณเคียะงั้นรอดูพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวแต่ว่าคืนนี้เรารอจับตาดูเขากันดีกว่านะครับคุณเคียะโอเคนะผมไปทำงานก่อน
อืม ไปได้
นายเก็บจานยังนายเก็บ
นะครับ เรียบเออ
หมดหรือยังฮะ
ไม่ไม่ไม่เขาเออคุณเคียะเขาไม่ได้เก็บใช้จานอ่ะเขาใช้โต๊ะเลยเดี๋ยวฉันต้องเช็ดโต๊ะแล้วงั้นฉันเช็ดโต๊ะกันแล้วกันนะ
อ่า อืม
ต้องจับคุณจานให้ได้เลยเฮ้ย
โอ้นั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ
เออนายจะไปแล้วเหรอ ร้านยังไม่ได้ปิดเลยนะ
เออผมต้องมีงานไปทำอะครับ
อ๋อโอเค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  ไปได้ไปได้
โชคดีครับ
คุณเคียะครับถึงเวลาแล้วครับเขาต้องออกไปแล้วดูจับจับตาดูไว้นะคุณเคียะ เคียะ ตามผมมาเร็ว
<laughs>
ตามมา
นี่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 เนี่ยนี่เนี่ยนี่
เฮ้ยมันเป็นรังแกเด็กด้วยครับคุณเคียะอย่างนั้นน่ะคุณเคียะ
อืม
เดินตามไปครับ
โดนหลายกระทงแล้วนะ
เดี๋ยวโดนโดนหลายกระทงแน่นอนเฮ้ย
อืม
เฮ้ย เคียะตามเร็วคุณเคียะตามมาครับลองจับตาดูเขาไว้จับตาดูเขาไว้ครับ
บ้านนี้น่าปล้นจัง
คุณเคียะเขาจะปล้นบ้านคุณนะคุณเคียะ เห็นไหมน่ะ
ดีกว่า
เดี๋ยวตามเร็วตามไปเร็วเฮ้ยคุณเคียะครับผมว่าหลบหลบหลบเคียะหลบหลบ
เสียงอะไรวะ
หลบไปครับ
หึ
เฮ้ย เดี๋ยวเขาได้ยินครับยังไม่
มองอะไรอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยเขาคุยกับคนนั้นครับเขาเขา
เปล่าครับเปล่า
เขาไม่ได้คุยกับเราเขามาคุยกับคนนั้นเขาคุยกับคนนั้นครับคุณยะเลี้ยวซ้ายมาครับเลี้ยวซ้ายมาหักซ้ายมาหักซ้ายมา
เออดีแล้ว อืม
เร็วคุณยะตามเร็วเขาเขาไปแล้วครับ
ไอ้จุ๊บ
คุณยะเร็วเร็วเขาเขาไปแล้วครับคุณยะเร็วเร็ว
อืมบ่อน้ำ
แอบไว้แอบไว้ คุณยะวิกวิกหลุดวิกหลุด
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แอบไว้ครับ
เฮ้ยอย่างไรวะ
มองไว้มองไว้แอบไว้คุณคิวยะแอบไว้
เฮ้ย เฮ้ย อย่างไรวะ
อย่าเบียดอย่าเบียด
นี
เขามีพิรุธมากเลยคุณคิวยะเชื่อผมป่ะใช่ไหม
่
ฉันว่าใช่แน่เลย
เจอฉันละฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยคุณยะ เฮ้ย คุณยะมานี่เร็ว ดูครับดูไว้ คุณยะ คุณยะจับเลยครับเฮ้ยหยุดนะจาน
เอาเลยเลยเลยลุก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 
อ่ะอ่ะ
แกนะกำลังจะขโมยมูดตู้บริจาคใช่ไหม
หยุดหยุด
เปล่าครับผมผมเห็นมันไอ้นี่มันชำรุดแล้วครับผมไม่เอา
ก็แย่แล้วคุณยะครับจับไปโรงพักเลยครับคุณยะเร็วๆคุณยะครับจับมันไปสอบปากคำครับคุณยะผมว่าแล้วนี่คือโจรจริงๆด้วยไอ้จาน
มาดิมาดิ
แกนี่มันไอ้โจรชั่ว มื่อนี่แกน่ะขโมยเงินไปด้วยใช่ไหมเงินของยายเด็กผีนั่นน่ะไอ้เจ๊ขนมปังอ่ะ มาเร็ว
แกขโมยเอ้ยผมไม่ได้ขโมยครับ
เฮ้ยมันจะเป็นเสียงฉันจำเสียงแกได้อ่ะแกนี่มันเสียงโจรนี่หว่าฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยยายขนมปัง
แต่ว่า
เฮ้ยมานี่เลยอาจารย์มานี่เข้าโรงพักกันดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า
มาดิ
คุณบาเขาช่วยผมด้วยครับ
มึงต้องมาดัดเสียงรอไอ้ง่นเข้ามา
อย่าละคืนมาดิ
คุณยาครับ พาไปเข้าไปสอบปากคำเลยครับเข้าไปอาจารย์
เอาเข้าไป
เฮ้ยเข้าไปคุณยาครับฝากสอบปากคำด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาผมบอกยายขนมปังก่อน
ไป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 
ได้เลย
เฮ้ย ฮะจับได้สักทีจับขนังคาเขาโอ้โหดีใจจริงเลยที่พามาเนี่ยเฮ้ยยายขนมปัง เฮ้ยเธอ นอนทำไมเนี่ยตื่นร้านยังไม่ปิดเลยโถ่ตดใส่เลยกันอืมอืมอืมเฮ้ย อืมเฮ้ยตื่นเร็วแกพิษไม่ใช่ ยายขนมปังตื่นเร็วนี่ตามมา
โอ๊ย
ตามมา
อะไร
จานน่ะโดนจับไปนะ
มีอะไร โอ้นายจะมาปลุกฉันทำไมฉันกำลังหลับเลยโอ้
จานจานโดนจับแล้วจานโดนจับแล้วไอ้จานอ่ะมันเป็นคนมันเป็นคนขโมยเงินไปแล้วก็กำลังจะขโมยตู้บริจาควัดด้วยตามมา
ทำไมอ่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันงงหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่ มันคือโจรตามมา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 ได้เลยดูนี่ไปดูให้ดีในคุกเลยนั่นน่ะเนี่ยโดนจับเรียบร้อยแล้วน่ะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้นาย
โอ้คุณบาช่วยผมด้วยครับ
สวัสดีครับคุณเคียะ
อะไรเนี่ยคุณจัน
พวกนี้ใส่ใส่ร้ายผมครับ
แกไม่
คุณเคียะเป็นไงบ้างครับ
เออฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
เขาได้สารภาพมาแล้วว่าเขาเป็นข้าผู้บริสุทธิ์แล้วก็ขโมยเงินของปลาไป
ฮะ คุณใช้จิตวิทยาใช่ไหมครับเนี่ยผมดูทรงเลย
ใช่แล้ว
เฮ้ยขอบคุณมากครับคุณเคียะ
โอ้ย
แกน่ะโดนจำคุกแน่ตลอดชีวิต
อ่าไปไปไปฉันไปฉัน
ทำไมแกถึงฆ่า
ทำไมคุณจันไม่เป็นแบบเนี้ย
อาจารย์แกทำไมแกถึงฆ่าคนบริสุทธิ์ไปเมื่อเช้า เมื่อวานอะ
มือฉันลั่นนะมือฉันลั่นเหนียวไกลไปอ่ะฉันขอโทษ
ลั่นก็แย่แล้วเว้ยแกนี่นะ
ทำไมต้องเป็นแบบนี้นะ
ต้องไปส่งคุกต้องไปต้องจัดการเอ่อไปไปส่งไปคุกที่ที่โหดที่สุดชื่อคุกว่าคุกเฟี้ยวคุงอ่ะ ถ้าจำ
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โดนแน่แกต้องไปคุกเฟี้ยวคุงแน่ ไปอยู่ที่นั่นซะคุกมีแต่ผีที่นั่นอ่ะฉันจำได้เลยเฮ้อขอให้โชคดีนะ งั้นก็นะโทษฉันหนักใช่ไหมล่ะบอกแล้วฉันไม่ได้ขโมยไปน่ะ
เออก็นะ แล้วก็ก็เออตามนั้นแหละ
ไม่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 ต้องพูดไม่ต้องพูดเคียคุณเคียขอบคุณมากนะครับต่อไปนี้บอกผมขอโทษนะครับผมจะตั้งใจทำงานผมขอกลับมาทำงานได้ไหมครับคุณเคียะ
ได้สิ ฉันจะให้โอกาสนายหนึ่งครั้ง
ครับ
จงทำให้ดีที่สุดซะ
ขอบคุณครับคุณเคียวยะไฮ
เดี๋ยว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 นายแซมมี่
ฉันขอลาออก
เดี๋ยวใจเย็น ก่อนที่นายจะเข้าตำรวจ
ฮะ
กลับไปทำงานเหมือนเดิม นายช่วยไปปิดร้านด้วยนะ ไปละ
อ่าไม่ปิดไปแล้วเออลงไปอ่าไม่อยู่แล้วไม่ทำงานแล้วร้านอะไรก็ไม่รู้ ไปเป็นพาร์ทดีกว่า เอาละครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนายตำรวจกับยัยขนมปังนี่นะครับในในตอนที่ตอนที่อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับก็สำหรับตอนนี้เป็นไงบ้างสนุกหรือเปล่านะครับอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับก็ขอบคุณน้องไฟโรนหรือว่าน้องใจรอดนะครับที่เป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะฮะก็ตอนหน้าเนี่ยจะเป็นตอนเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับฝากทุกคนเนี่ยกดกระทืบไลค์ด้วยกันนะครับผมนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ตอนหน้าทุกวันศุกร์นะครับเวลาเอ่อเย็นๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้ลงบ่ายเพราะว่าเป็นวันหยุดเองนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
เก็บด้วย
ไม่ปิดร้านไม่เอาไม่เอาไม่ทำงานแล้ว
ร้านด้วยนะ
โอเคครับคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับมาผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป Nono Live นะฮะอย่าลืมมาติดตามกันนะครับปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวันหกโมงเย็นนะครับแต่อันนี้ขึ้นห้าโมงก็ไม่เป็นไรนะฮะไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft แอล แอล จี ที เอ นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ